ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้า ภิกขุทั้งหลาย การอยู่แบบพระอริยเจ้า ซึ่งพระอริยเจ้าทั้งหลายได้อยู่มาแล้วก็ดี กำลังอยู่ในบัดนี้ก็ดี จักอยู่ต่อไปก็ดี มีเครื่องอยู่สิบประการเหล่านี้ สิบประการอะไรบ้างเล่า สิบประการคือ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ เป็นผู้ละองค์ห้าได้ขาด เป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์หก เป็นผู้มีอารักขาอย่างเดียว เป็นผู้มีพนักพิงสี่ด้าน เป็นผู้ถอนความเห็นว่าจริง ดิ่งไปคนละทางขึ้นเสียแล้ว เป็นผู้ละการแสวงหาสิ้นเชิงแล้ว เป็นผู้มีความดำริอันไม่ขุ่นมัว เป็นผู้มีกายสังขารอันสงบรำงับแล้ว เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นด้วยดี เป็นผู้มีปัญญาในความหลุดพ้นด้วยดี ภิกขุเป็นผู้ละองค์ห้าได้ขาดเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้ เป็นผู้ละกามฉันทะ ละพยาบาท ละถีนมิทธะ ละอุทธัจจะกุกุจจะ และละวิจิกิจฉาได้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ละองค์ห้าได้ขาด ภิกขุเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์หกเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้ได้เห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหู ได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ได้ลิ้มรสด้วยลิ้น ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย และได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ก็เป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ มีอุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะอยู่ได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์หก ภิกขุเป็นผู้มีอารักขาอย่างเดียวเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้ประกอบการรักษาจิตด้วยสติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่ามีอารักขาอย่างเดียว ภิกขุเป็นผู้มีพนักพิงสี่ด้านเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้พิจารณาแล้วเสพของสิ่งหนึ่ง พิจารณาแล้วอดกลั้นของสิ่งหนึ่ง พิจารณาแล้วเว้นขาดของสิ่งหนึ่ง พิจารณาแล้วบรรเทาของสิ่งหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีพนักพิงสี่ด้าน ภิกขุเป็นผู้ถอนความเห็นว่าจริง ดิ่งไปคนละทางขึ้นเสียแล้ว เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ถอน สละ คาย ปล่อย ละ ทิ้งเสียแล้ว ซึ่งความเห็นว่าจริง ดิ่งไปคนละทางมากอย่าง ของเหล่าสมณพราหมณ์มากผู้ด้วยกัน ที่มีความเห็นว่า โลกเที่ยงบ้าง โลกไม่เที่ยงบ้าง โลกมีที่สุดบ้าง โลกไม่มีที่สุดบ้าง ชีวะก็อันนั้น สรีระก็อันนั้นบ้าง ชีวะก็อันอื่น สรีระก็อันอื่นบ้าง ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกบ้าง ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมไม่มีอีกบ้าง ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็มี ไม่มีอีกก็มีบ้าง ตถาคตภายหลังแต่การตายย่อมมีอีกก็หามิได้ ไม่มีอีกก็หามิได้บ้าง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ถอนความเห็นว่าจริง ดิ่งไปคนละทางขึ้นเสียแล้ว ภิกขุเป็นผู้ละการแสวงหาสิ้นเชิงแล้ว เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้ เป็นผู้ละการแสวงหากามแล้ว เป็นผู้ละการแสวงหาภพแล้ว และการแสวงหาพรหมจรรย์ของเธอนั้นก็ระงับไปแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ละการแสวงหาสิ้นเชิงแล้ว ภิกขุเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัวเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ละความดำริในทางกามเสียแล้ว เป็นผู้ละความดำริในทางพยาบาทเสียแล้ว และเป็นผู้ละความดำริในทางเบียดเบียนเสียแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีความดำริไม่ขุ่นมัว ภิกขุเป็นผู้มีกายสังขารอันสงบรำงับแล้วเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้ เพราะละสุขเสียได้ เพราะละทุกข์เสียได้ และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงบรรลุฌานที่สี่ อันไม่มีทุกข์และสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีกายสังขารอันสงบรำงับแล้ว ภิกขุเป็นผู้มีจิตหลุดพ้นด้วยดีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วจากราคะ จากโทสะ จากโมหะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีจิตหลุดพ้นด้วยดี ภิกขุเป็นผู้มีปัญญาในความหลุดพ้นด้วยดีเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดว่าเราละราคะโทสะโมหะเสียแล้ว ถอนขึ้นได้กระทั่งราก ทำให้เหมือนตาลยอดเน่าไม่ให้มีไม่ให้เกิดได้อีกต่อไปดังนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาในความหลุดพ้นด้วยดี ภิกขุทั้งหลายในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีตพระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ได้เป็นอยู่แล้วอย่างพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหมดเหล่านั้นก็ได้เป็นอยู่แล้วในการอยู่อย่างพระอริยเจ้าสิบประการนี้เหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายในกาลยืดยาวฝ่ายอนาคต พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งจักเป็นอยู่อย่างพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหมดเหล่านั้นก็จักเป็นอยู่ในการอยู่อย่างพระอริยเจ้าสิบประการนี้เหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายในกาลบัดนี้พระอริยเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งกำลังเป็นอยู่อย่างพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหมดเหล่านั้น ก็กำลังเป็นอยู่ในการอยู่อย่างพระอริยเจ้าสิบประการนี้เหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายการอยู่แบบพระอริยเจ้าซึ่งพระอริยเจ้าทั้งหลายได้อยู่มาแล้วก็ดี กำลังอยู่ในบัดนี้ก็ดี จักอยู่ต่อไปก็ดี มีเครื่องอยู่สิบประการเหล่านี้แล